บอยพิษณุขอไม่ลงรายละเอียดปมอดีตภรรยาลั่นขอโฟกัสงาน อนาคตเดินหน้าธุรกิจปลาแซลมอนอีกครั้ง หลังจากที่บอยพิษณุนักร้องนักแสดงและพิธีกรชื่อดังเจอมรสุมชีวิตครั้งใหญ่ ทั้งเรื่องของชีวิตคู่ที่เลิกรากับภรรยาชาวต่างชาติ รวมถึงเรื่องที่มีปัญหากับหุ้นส่วนจนออกมาประกาศยุติธุรกิจปลาแซลมอนที่เพิ่งเริ่มทำได้ไม่นาน ล่าสุดหนุ่มบอยได้มาร่วมการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศช้าง Cold Brew Cool Club presents ช้างคลับแชมเปี้ยนชิพ 2025 ณ คลับเฮาส์สนามกอล์ฟราชพฤกษ์คลับ โครงการนอร์ทปาร์คถนนวิภาวดีรังสิต ก็ได้อัปเดตสภาพจิตใจหลังเลิกรากับอดีตภรรยาพร้อมขอเดินหน้าทำธุรกิจปลาแซลมอนอีกครั้ง โดยบอยเผยว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นไม่มีอะไรแล้วตอนนี้ ผมก้าวมาข้างหน้าแล้วอยากจะยิ้มยิ้มวันนี้ ผมอยากจะโฟกัสที่การตีกอล์ฟมากกว่า เพราะว่าเป็นรอบชิงชนะเลิศของการแข่งขันด้วย ส่วนเรื่องอะไรที่มันผ่านไปแล้ว ผมก็ไม่ค่อยเก็บเอามาคิดอะไรก้าวต่อไปดีกว่า สำหรับเรื่องอดีตภรรยาขอไม่ลงรายละเอียดแล้วกัน เพราะถ้าพูดแล้วมันจะไม่จบผมอยากจบเรื่องนี้แล้วอยากจะทำธุรกิจของผมต่อไปเรื่องที่ผ่านมาผมว่ามันเป็นข่าวเยอะมากแล้ว ผมเองก็มีความรู้สึกว่าคนก็น่าจะเบื่อเราแล้วที่จะมาสัมภาษณ์ หรือมารับฟังเรื่องราวอะไรพวกนี้ ฉะนั้นขอโฟกัสงานใหม่ๆ ที่จะมีโอกาสทำในอนาคตดีกว่า ล่าสุดก็กำลังจะกลับมาทำธุรกิจปลาแซลมอนเหมือนเดิมแล้วถามว่า จะระมัดระวังยังไงก็คงเอาประสบการณ์ที่เคยทำมาทำให้เราดีขึ้นเท่านั้นเองครั้งนี้ ก็ยังคงมีหุ้นส่วนอยู่แต่ไม่ใช่ทีมเดิม ตอนนี้สิ่งที่ต้องแก้ไขก็คือแก้ไขที่ตัวเราอย่าไปโทษคนอื่นเลยเรายังต้องเรียนรู้งานเยอะ แล้วเอามาปรับใช้กับตัวเองผมเลยจะขออนุญาตไม่พูดเรื่องเดิมแล้วครับ ส่วนกำลังใจที่หลายคนส่งมาให้ผมต้องขอบคุณมากทำให้เรามีความรู้สึกว่า 20 ปีที่ผ่านมาเราก็ยังมีคนที่คอย support อยู่เลยมีความรู้สึกว่าแค่นี้เราก็ยิ้มได้แล้วอะไรที่เป็นลบๆหน่อยผมก็ไม่เก็บมาคิดแค่นั้นเองขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ